ที่ว่า
ที่ออกตรงนะ
ตรง
อันนี้เราก็มาถึงอันนี้แล้วค่ะมาคุยกันเรื่อง
บางต่อหม้อ โมบัน บนโลกนี้
ทำหลักให้แม่นะคะ
ว่านะ
ว่า
มัน
เขาจะว่างไปทำให้ไหม
แบบคันตีเม็ดน่ะ
รู้สึก
1 เม็ด
ไม่
1 เม็ด
1 เมตร แต่กล่องเลย
เนี่ยกล่องมานาทำเข้าแตก
เจ๊กี่แม่วัน
นั่นคืออากีล่อนั่นน่ะคือที่ตกโดด
อ๋อ
นางว่าทำไมไอ้ตัวสัตว์ลุกน้าไปกวับกวับจน
แล้วพี่พูดมานะ
ก็
นี่นะคะ
อบต บ้านจิตแล้วนะ
จะเอา รถคันนี้ไปขุดให้ขุดนะคะ
ก็
ลังที่มั้ง
จะให้พูดในมอยกิโลอ่อนเลย
ลังเอ้ยเมื่อเรากี่ได้ให้มาบุกี้ให้มาดู
จะเอารถคันนี้ไปนะไปขุด
ลังที่มั้ง
กันไป
แล้ว
มุดซอยชุดก็
คุยกันก่อน
หลังสุดท้ายเขาเลย มันกลัว เลยกลัวมีที่หน้า
ไปดีกว่าไปดีกว่า เจ๊กี่แม่อยู่
ก็ โค้ง ลองดูโค้งมันที่โค้งบุญตะเล็กก็ ตะเล็กอาเจียงขวัญเมืองอาแซมตัน
เดี๋ยวเสร็จจากนี่นะคะก็จะไป
มึงปุ้ยเดียว
ตะเล็ก
ดูความเสียหายต่อนะคะ
เล็กรวดกันนะ มันโค้งเลยนะ
เพราะว่าเราไปถามไหนข้างในนะพวกเรา
โค้งนี้โค้งนี้เลี้ยวซ้ายไปน่ะซ้าย ตรงที่ตื้นประมาณ
ตรงกันขนาดขยะไอ้นะ
1 2 3 ซอยที่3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 เลี้ยวขวาเลย
ในทั้งหมด
ปูนสองก็นั่นพอปูนสอง
สองไม่พอปูนสองถุงไม่พอ เราก็จะสั่ง ทรายแล้วก็หินนะคะเพื่อที่จะไป
นี่
ทำตอหม้อให้มาตรฐานเนาะ
เอาลูกเขียนบินให้เขาแล้วเขียนบินให้เขาไปส่งของก็เดี๋ยวไปส่งเขา
เล็กงอพี่ตัว
เล็กงอมา
เล็กคอย
เล็กคอย
แต่มันงออ่อนเลย
ซื้อเหล็กซื้ออะไรนะคะ
งอรูปดิ
เพราะว่า
อันนี้เราบื้อเราตัดอ่อนเลยตัด
ตัดแล้วงออ่อนเลย พื้นดิ
เขาเอาขอใหญ่ๆมาตรฐานเลย
เอายาวประมาณ
ใหญ่สุดนะคะ
โอ้เนี่ยอะไรอยู่เรื่องงอน ว่าต้องตัดตรงนั้น
ดูมือ
ต้องตัดอ้อม
มา บ้านพี่ว่าจะมาตัดตรงโค้งเขาต้องไปตัดตรงปลายสิแล้วที่เหลือเขาจะขายให้ใคร
ไม่ต้องไปงอขนาดนี้นี่งอลงอย่างนี้เลย
เออใช
แล้ว
่
แล้วก็บิดออกอย่างนี้
ว่าติ แล้วก็ตีนเป็ด
ตีนเป็ดเดี๋ยวอย่างนี้
แต่ต้องไอ้แก๊สปล่องข้างบน
เออ
แก๊สปล่อง นี่ทางร้านเขาทำได้เห็นใครกล้าไปให้แกทำหรอก
ก็เลยหลัง
ก็เอา100หรือเปล่านี่แหละ กระเป๋าแป๊บเดียวเองกระเป๋ามันร้อนปุ๊บโค้ง แป๊บเดียวประมาณ100นี่แหละ
มันอ่ะคือความลึกของลุงของดิน
นี่ ไม่ใส่หมูกันด้วยคนนึงไหม
นั่นเขาตัดมาอยู่นั่น
ฮะ
นะ
ประมาณ2 เมตรเขาไถประมาณ2 เมตรไอ้2
เอามดออกให้หน่อยมดเต็มเลยเอาออกให้หน่อย
เมตร 50
นี่นี่นะนี่นะนี่นะนี่
ไอ้ปืนเป็ดทำไม
นี่นะคะก็จะใช้เหล็กรุ่นนี้เนาะ ใช้เหล็กรุ่นนี้ใหญ่พอสมควร
แม่อันนี้เป็นสีรุ้น
เทียบกับอันนี้เลยอ่ะเนี่ยใหญ่มากค่ะ เอารุ่นนี้เลยจะได้เขาเรียกอะไรอ่ะจะได้มั่นคงเนาะ
แม่เอาอันนี้ดีกว่ามันเป็นสีรุ้น
จะได้ไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขี่หานะคะ ว่า อีแม่เราไปเหยียบตรงไหนบ้างเด้อ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่ป่ามากันนี่รู้ตรงนี้มีไอ้นี่ด้วยนี่ อะไรนะมีช้างผูกอยู่ด้วยดีนะไม่มาไอ้นี่ช้างเขา
เออผมไม่ทำไม่ทำ
พ่อบอกเมื่อวานเดินมาแถวนี้นะ เห็นไหมคะมีแต่ป่าเลยฝั่งเนี้ย
สี
ดูอันเนี้ยมีแต่ป่าเลยอะที่แม่เรามา พ่อก็เดินมาทางนี้นะพ่อบอก
แล้วก็ขึ้นตรงนี้
แล้วก็ขึ้นมาทางนี้พ่อบอก เนี่ยพ่อมาตกตรงนี้ป่ะ
นี่ลอยขึ้น นี่ใช่ไหม
ไหน
ลอยนี่ลอย
นี่รอยเท้าอีแม่เรานี่เห็นไหมคะรอยเท้าแม่เราเห็นไหมคะเนี่ยรอยเท้าคุณแม่เรา
เนี่ย
เต็มเลย ดูนู่นค่ะนะมีแต่ป่าเลยนะ
ถ้าเข้าสู่อันยา
ทางค่ะดูค่ะ ดูทางค่ะ ลำบากมาก โอ้ ขอบคุณในน้ำใจของพี่น้องควานช้างค่ะคือแม่นางมาแล้วโอ้โหลำบากมาก น้ำก็เยอะอะไรต่อมีอะไร แล้วมืดก็มืดพากันสู้ดันด้นมา ขอบคุณจริงๆค่ะเนี่ย ขี่ช้างเข้าไปอยู่นี่
เราสั่ง
โอ้ช้างเพิ่นบ่ ตอนนี้รถแมคโครก็ได้มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพ่อย้ายพี่เมย์ออกก่อน แล้วต้องมาขุดเพื่อที่จะวาง ทำเสาต่อหม้อใหม่ให้มั่นคงกว่าเดิม ย้ายมาอยู่ตรงนี้กันแล้วนะ
เอา ไปเรื่องนี้
ทีแรกแม่นางนึกว่าเขาจะเอาคันใหญ่มานะคะ แต่ได้คันเล็กนะคะมา อันนี้ก็พี่เมย์ก็จะไปทำงาน อันนี้เอาแบบมาตรฐานนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเราไปสั่งของกันเรียบร้อยแล้วเนาะ สั่งปูนสั่งหินสั่งทรายมาแล้ว ตอนนี้ก็รอนี้นะคะว่า <coughs> รอว่า <coughs> ของเขาส่งก่อนนะ อะไรอยู่นิ่งๆลูก <coughs> ต้องขออภัยแม่ๆด้วยเนาะพอดีไม่สบาย เดี๋ยวพี่เขาไปทำงานเนี่ยเขาเริ่มดิ้นละ เริ่มไม่นิ่งละคิดถึงพี่ ลาลูก ค่าของก็อันนี้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ค่ารถนะคะเพราะว่ารถเขาบอกว่ามาคิดเอาหน้างานเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าดินมันแข็งมาก ทำยากอะไรยังไงเขาก็จะมาคิดตรงเนี้ยแต่ถ้าไม่แข็งมากไม่ขุดง่ายเขาก็จะ คิดไม่เยอะนะคะ ส่วนเรื่องข้าวเนาะ เรื่องข้าวที่ว่าไปเหยียบของเขานะ ตอนนี้ให้เจ้าของผลเดินดูอยู่นะคะ แล้วก็เสียหายอะไรยังไงน่ะ เดี๋ยวจะไปคุยกับแกอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าพ่อของขุมทรัพย์มาบอกเมื่อคืนว่าให้ไปดูข้าวเขาด้วยเพราะว่าไปเหยียบข้าวไปกินข้าวเขาเยอะมากพ่อขุมทรัพย์บอกให้ไปดูนะ ก็ไปแล้วก็ตอนนี้ให้เจ้าของมันสำรวจอยู่ว่าอะไรยังไงก็ เพื่อจะ เรียกร้องค่าเสียหายอะไรยังไงก็อีกทีหนึ่งนะคะ เห็นเมื่อคืนแล้วแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะเพราะว่า ทำทุกอย่างเนาะแต่ดีตรงที่น้องไม่ร้องเนาะ นั่งเอยอะไรเอยให้แม่กลับมาหาแต่ไม่เมื่อคืนไม่ร้อง เอาใหม่แล้วค่ะเอามาตรฐานเลยทีนี้ เพราะว่าเจ้าของมันบอกว่า ให้แม่นางกับพ่อเบิร์ต จัดการตรงนี้เดี๋ยวแกจะเป็นคนไปหาโซ่ออกโซ่ออกอะไรเอง ให้แม่นางกับพ่อเบิร์ตประกัน ขุดประกันอะไรจ้างไปจ้างรถจ้างอะไรมาขุดให้เรียบร้อย เอาแบบเหมือนบ้านของช้างแฝดนะคะทองคำทองแท่งเนาะที่เทตอหม้อเทอะไรลงให้มัน แข็งแรงเนาะ ดูทำค่ะ ดูนมครับกินนมก่อนนะครับ เราก็จะเทใหม่เลยนะคะ ทั้งของคุณแม่เนาะแล้วของ ลูกชายเรานะ ทำสองอันเลยนะคะ ก็ไม่โคคุณแล้วนะเดี๋ยวไปดู เท่านั้นแหละ เราไปกวนเพิ่น ดูความลึกนะคะ ที่เราจะลงใหม่เนาะ ลึกมากนะคะ ของอันนี้ของน้องน้องเนาะอันนี้ของแม่นะคะ ดูชั้นดินได้นะคะ ชั้นดิน อันนี้สีแดงนี่ก็คือตั้งแต่เรามาอยู่ใหม่ ๆ เลย แล้วก็ชั้นนี้ก็คือเริ่มถม ครั้งแรก เริ่มถมครั้งที่สองแล้วก็มาถมครั้งที่สาม เนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าครั้งเนาะ ที่ถมเนี่ยสี่ครั้งอะถมสี่ครั้ง ครั้งที่ห้าไอ้ด้านล่างคือดินเดิมของเขาแล้วสีแดงๆก็จะไล่มาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะว่า อะไรยังไงเนาะอันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะคะว่า เดี๋ยวย้ายน้องก่อนน้องไปปลูกฝั่งนู้นก่อน เราจะได้ทำ เทตอหม้อเทอะไรก่อน มันคงแล้วก็รอเพราะว่าเจ้าของเพิ่นบอกว่าจะเอา โซ่มาให้เนาะ น้องพอดีไม่นานจัดการเองนะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะว่า ทั้งหมดทั้งมวล เดี๋ยวดูค่าเสียหายด้วย เราจะ เยอะขนาดไหนเนาะ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคะ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ